แล้วมื้อนี้บ่ลาก็เฮ็ดได้อีหลี
อืม
เป็นว่าดีใจบ่
ดีใจ
<laughs> แล้วก็ อ่ายูริเป็นยังไงบ้างวันนี้เป็นไหนเนี่ยเอามาล่ะเป็นไหนเนี่ยจบโชว์มื้อนี้
อืม
จบชัวร์กับ โล่งขึ้นครับผมแต่ก็เฮ็ดได้ย้อนพี่ๆแหล้วครับพี่ช็อปเปอร์ก็กำลังใจแบบ
เออ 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 เออ
สำคัญเลยครับในอันโชว์
อืม
อี พี ยี่สิบสาม
อืม
นี่ครับผมต้องขอบคุณพี่ช็อปเปอร์
ค่ะ
ยินดีมากๆคือแบบคือแบบเห็น เห็นห้องหัวได้อยู่กับทีมได้อยู่ทีมกับน้องยูริซี่แกมน้องน้ำตาลนะครับผมกะ
อืม
เฮากะอยากสิทำหน้าที่เป็นพี่ที่ดีที่สุดให้น้อง
อืม
อยากสิอ่า train น้องอยากสิแนะนำน้องอีหยังที่สามารถบอกน้องได้เทคนิคต่างๆนานาที่อยู่เทิงเวทีหรืออย่างที่ประสบการณ์ที่เฮาได้รับมาหรือว่าที่เฮาเคยเคยผ่านมาก็พยายามที่สิมอบความรู้แล้วก็เอ่อเทคนิคต่างๆให้น้องนะครับผมเรื่องเทคนิคการร้องเรื่องอย่างสิ
อืม
ร้องเพลงแนวใหม่ๆพร้อมยูริบ่เคยร้องพร้อม
แม่น
ตอนแรกเพิ่นก็กังวลนะครับแต่ว่า พ่อ ผมก็พยายามให้กำลังใจเปลี่ยนเขาเรียกว่า เปลี่ยนแนวคิดที่คิดว่าเจ้าของสิเฮ็ดบ่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน mindset ที่ที่ยูริเคยกังวลที่ยูริเคยแบบว่าเอ่อ แบบ ผมย้านผมเฮ็ดบ่ได้บ่มั่นใจ
บ่มั่นใจ บ่มั่นใจอืม
ย้านเฮ็ดโชว์พังจังซี่นะครับคือ
อืม
แม่นครับ
ผมพยายามเปลี่ยนตรงนี้น้องให้น้องคิดว่า ยังไงก็ทำได้มันบ่เกินความสามารถเฮาแล้วมื้อนี้บ่ลาก็เฮ็ดได้อีหลี
อืม อืม
เป็นว่าดีใจบ่
ดีใจ
<laughs> แล้วก็ จะเห็นได้ว่านะครับผมน้องตอนนี้อยู่หน้าเวทีนะครับ น้องยืนมั่นใจขึ้น
อืม
น้องมองน้องเต้นน้องขยับน้องมูฟบนเวทีน้องเริ่ม เท่น้องเริ่มหล่อเห็น เห็นเห็นเป็นการพัฒนาของน้องแห้ง มาถึงวันนี้ก็ดีใจมากๆครับผมก็หวังว่าเวลาจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ มากๆหน่อยเด้อได้อยู่เนาะได้เยอะ
ได้ได้หลายเลยครับผม
อืม เย
<laughs> หากหากหากขอบคุณครับผม
้ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปของน้ำกัน
โอเคโอเคครับ
ครับ
บรรยากาศยามแลงๆทงไฮ่ทงนาค่ะพี่น้องเบิ่ง น้ำเต็มสาเลยค่ะ แต่ว่า อ่าสานี่คือเฮากำลังหล่อขึ้นใหม่นะคะพี่น้องน้ำมันก็จะยังสีขุ่นๆอยู่เนื่องจากว่า เป็นอ่าช่วงนี้ฝนแรงแน่เนาะพี่น้องเนาะฝนแรงแน่เนื้อที่ในการขุดสาของเฮาก็ประมาณไร่หนึ่งอยู่นะคะพี่น้องเป็นน้ำที่เฮาไว้ใช้จ่ายในการ รดหญ้านะคะในการปลูกปลูกหญ้าไว้เลี้ยงงัวแล้วก็สวนทุเรียนเฮานะคะพี่น้อง แต่ว่านี่ก็พามาเบิ่งบรรยากาศแล้วก็อยากเว้าอ่า ในส่วนของน้องยูริเนี่ยจักหน่อยนะคะ พี่น้องคือมีโอกาสได้เข้าไปเบิงนะคะ พี่น้องมีโอกาสได้เข้าไปเบิงเพจของพี่ช็อปเปอร์เพิ่นนะคะ พี่น้องช็อปเปอร์โตเกียวมิวสิกที่เพิ่นเป็นแดนเซอร์แล้วก็เป็นนักร้องนำนั่นล่ะค่ะพี่น้องกะไปเบิงแล้วรู้สึกว่าปลื้มนะคะ พี่น้องปลื้มอกปลื้มใจนะคะ ความคิดที่จะอ่าฝึกสอนน้องยูรินะคะ พี่น้องจากว่าง่ายคือว่าละลายพฤติกรรมนะคะ จากที่น้องอาจจะยังบ่ทันได้กล้านะคะในในสิ่งที่มันยากคือจั่งเพลงโจทย์ที่น้องได้ก็คือเป็นเพลงที่ยาก ขนาดเราผู้ฟังเราก็ยังแบบว่าหันใจบ่ทั่วท้องนะคะบ่ฮู้ว่าน้องจะเฮ็ดออกมาได้ดีบ่อ่าน้องประมาทแล้วน้องประหม่าแล้วน้องจะเฮ็ดออกมาเป็นในรูปแบบใดนะคะ แล้วก็จะเฮ็ดให้น้องแบบบ่กล้าเทื่อต่อไปน้องก็จะบ่กล้านะคะ พี่น้องแต่ว่าต้องบอกได้เลยว่าหลังจากที่เราได้เบิ่งแล้วนี่คือ เป็นการสอนถือว่าสอนมาอย่างดีสำหรับพี่ช็อปเปอร์นะคะ สอนน้องยูริซึ่งน้องกะมืออ่าคลิปของพี่ช็อปเปอร์คือน้องยูริก็ได้ขอบคุณนะคะ พี่ช็อปเปอร์ที่ที่สอนน้องนะคะ ในระยะเวลาแค่ สามสี่ มื้อแค่นั้นเองนะคะ พี่น้อง เพราะว่า อี พี ที่ ยี่สิบสาม ก็คือหลังจากที่เพิ่นอ่าได้โจทย์มาว่าก็คือต้องแบ่งกลุ่มแล้วก็ให้จัดแสดงโชว์แต่ละกลุ่มแต่ละทีมนะคะ พี่น้องก็หลังจากนั้นมาเฮาก็เบิ่งการซ้อมนะคะ เป็นบางคลิปที่พี่ช็อปเปอร์เพิ่นเพิ่นถ่ายให้เบิ่งแล้วก็เพิ่นพยายามที่จะสอนน้องพาน้องร้องเพลงจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องแล้วเพิ่นก็ได้เว้าในตอนที่เพิ่นชวนน้องร้องเพลงเป็นเพลงสตริงนะคะ พี่น้องเพิ่นก็บอกว่า เอออ้ายนี่ล่ะจะเฮ็ดให้น้องยูรินี่ แบบกล้าเฮ็ดสิ่งใหม่ๆนะคะ คือจั่งเช่นการร้องเพลงนะคะ เพลงใดที่เสียงสูงน้องบ่ค่อยมั่นใจน้องยังประหม่าอยู่อ้ายก็จะช่วยฝึกสอน เพราะว่าอ่าพี่ช็อปเปอร์นี่คือเพิ่นก็ผ่านเวทีหลายๆเวทีเนาะในการประกวดนะคะแล้วก็เป็นแนวทางที่เพิ่นถนัดนะคะ ในเรื่องของเพลงสตริงแม่นบ่คะพี่น้องการออกเสียงหรือว่าอ่าการร้องประสบการณ์ในการร้องการสื่อสารทางสายตาหรือว่าทางอ่ากายภาพนั่นล่ะค่ะพี่น้องการสื่อสารกับคนคนฟังคนชมนั่นล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้ฝึกสอนน้องยูรินะคะ คือจั่งที่เราเห็นนะคะน้องก็เฮ็ดออกมาได้ดีได้สมบูรณ์เลยนะคะ พี่น้องก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องช็อปเปอร์นะคะ ที่สอนน้องยูรินะคะ ถึงได้ดีนะคะ ในการเฮ็ดออกมาอ่าของมื้อคืนโอ้ยย้านมันโยนพี่น้องเบิ่งห่านมันห่านมันเก่าแล้วคือจั่งคือจั่งมันสิโยกนี่แหมมันมันพังแล้วบางส่วนนะคะย้านมันโยนย้านย้านมันลงเนาะแต่ว่าก็เพิ่นก็เฮ็ดอันนี้แน่นหนาถาวรอยู่ดอกแต่ว่ามีความรู้สึกคือจั่งมันมันมันสิ มันสิโคลนนี่เนาะเดี๋ยวขออนุญาตลงมาดีกว่าเนาะ เนี่ย ท่อก็เริ่มอันนี้แล้วค่ะพี่น้องเนี่ยผุพังแล้วนะคะเราต่อเป็นระบบแอร์แวร์นะคะพี่น้องเพื่อที่จะดึงระบบน้ำให้มันแรงดันมัน มันสูงขึ้นนะคะพี่น้อง ท่านี้เรามาเว้ากันต่อนะคะจากที่เฮาเบิ่งคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะคะใต้คลิปของ อ่าพี่ช็อปเปอร์นะคะส่วนใหญ่ก็คือชม ชมในโตอาจารย์นั่นก็คือพี่ช็อปเปอร์นะคะพี่น้องว่าเออสอนน้องได้ดีแบบว่า อ่าน้องยูรินี่ถ้า โชว์นี่นะคะบ่ได้พี่ช็อปเปอร์นี่คือน้องยูรินี่ก็ถือว่าอ่าคงจะบ่มั่นใจแล้วก็เฮ็ดออกมาได้ดีขนาดนี้นะคะพี่น้องแล้วก็ชมในส่วนของลูกศิษย์นำนั่นก็คือน้องยูรินะคะโดยลักษณะของเพิ่นเส้นเสียงของเพิ่นก็ดีอยู่แล้วนะคะเพิ่นจากที่เฮาเคยได้ฟังที่น้องร้องเพลงแล้วบางเพลงที่มันมีเสียงลบน้องก็เฮ็ดได้ดีนะคะพี่น้องแต่ว่าเรื่องบางเพลงที่เสียงสูงนี่รู้สึกว่าพอเจอเพลงใดที่ เอฟ ซี ขอเข้าไปแล้วน้องก็อาจจะบอกว่าเออคีย์มันสูงอีหยังประมาณนี้น้องก็อาจจะยังบ่ทันได้กล้าปานใดนะคะพี่น้องแต่ว่าพี่ช็อปเปอร์เพิ่นก็ถือว่าสอนน้องได้ออกมาดีนะคะแล้วน้องก็สื่อสารออกมาคือจั่งที่เราเห็นก็คือสุดยอดเลย แม่ตีเว้าเว้าสิบเทื่อก็สิประมาณนี้สิบเทื่อนะคะให้สิบอ่าคะแนนเต็มสิบให้สิบคะแนนเต็มร้อยให้ร้อยเลยนะคะพี่น้องอันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณครูที่ดีนะคะพี่ชายที่แสนดีนะคะพี่ช็อปเปอร์ที่ สั่งสอนคอยสอนคอยบอกคอยสอนเทคนิคดีๆสำหรับน้องยูรินะคะเพราะว่าต้องบอกได้เลยว่าพี่ช็อปเปอร์นี่คือประสบการณ์เพิ่นจะหลายกว่าอ่าน้องยูริอยู่แล้วเพราะว่าเพิ่นผ่านเวทีมาหลายๆเวทีเนาะ อ่าทั้งด้านการ แสดงการอ่า entertain หน้าเวทีพวกเนี้ยพี่ช็อปเปอร์เพิ่นก็จะผ่านมาแต่ว่าสำหรับน้องยูริก็คือ เสียงดีแต่ว่าประสบการณ์ในในด้านการสื่อสารหน้าเวทีนะคะการแสดงออกทางกายภาพนะคะพี่น้องหรือว่าสีหน้าท่าทางจังซี่นะคะพี่น้องน้องก็ ยังบ่ทันได้มีประสบการณ์ปานใดแม่นบ่คะพี่น้องอันนี้ก็ อ่าต้องขอบคุณแทนนะคะใส่ว่าขอบคุณแทนแทนในฐานะ เอฟ ซี ก็แล้วกันเนาะที่เฮ็ดให้เออโชว์แล้วก็ คือตัวนี้มันก็จะติดโตน้องไปเด้พี่น้องแม่นบ่คะอ่าพอน้องเกิดความมั่นใจแล้วเทื่อต่อไปที่น้องเจอแบบเนี้ยหรือว่าเพลงใดที่ยากๆแบบนี้นะคะน้องก็จะสามารถเฮ็ดได้แล้วก็มั่นใจในตัวเจ้าของนะคะพี่น้องอันนี้ก็ต้องชื่นชมพี่ช็อปเปอร์นะคะที่ อ่าคอยให้คำแนะนำแล้วก็ สอนน้องถือว่าสอนน้องเป็นครูที่ดีเลยนะคะ จากที่เราเคยได้ฟังนะคะคลิปตอนช่วงที่น้องได้ร้องเพลงกับอ่าน้องยูรินั่นล่ะค่ะพี่น้อง พี่ช็อปเปอร์เพิ่นก็ได้สอนน้องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะเออเฮาเฮาคนฟังแล้วก็ฟังแล้วก็ประทับใจแหมค่ะพี่น้องประทับใจแล้วก็เพิ่นก็จะเว้าอันอ้ายน้องเพิ่นก็จะเว้ากัน แบบม่วนนะคะก็จะก็จะเว้ากับน้องยูรินี่บักหลาจั่งซั้นบักหลาจั่งซี้ซึ่งมันก็เป็นความที่แบบว่า ความใกล้ชิดอ่าสนิทสนมนะคะคนคนฟังฟังแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากอธิบายอยากเว้าให้ฟังว่าเออสิ่งนี้มันยากมันง่ายจั่งใดเฮ็ดบ่ได้จั่งใดประมาณนี้นะคะพี่น้องเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดตอนต้นคลิปกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเออพี่ช็อปเปอร์กับน้องยูริเพิ่นได้เว้าหลังจากที่ทำการแสดง อี พี ที่ยี่สิบสามไปแล้วเป็นแนวใดนะคะพี่น้อง